สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <coughs> สบายดียามเช้าๆนะมื้อนี้ก็อันนั้นเอาทองไม้เพิ่นส่วนไปกินงูอยู่เพิ่นเพิ่นเพิ่นอันนั้น เออเพิ่นนั่นซื้องูมาตัวหนึงล่ะกินเลี้ยงหมดบ้านหมดเลยกินเลี้ยงพี่น้อง <coughs> คอยกะหากะอันนั้นตื่นมาก็หากะเฮ็ดเวเพลออันตัดคลิปเพลอหากะแล้วพี่น้อง เว้าเยอะอันเฮ็ดข้าวหวานแล้วก่อนยังไป เดี๋ยวค่อยเฮ็ดข้าวหวานก่อนพี่ค่อยยังอันนั้นอยู่ พี่ค่อยยังตัดอยู่ เล็ดมื้อนี้กะกะซ้ำน้อยนึงพี่น้องนะจนจะเต็มไป พี่ยังอันตัดอยู่ มะพร้าวเธอนี่ยังเด็กมะพร้าวหลายเนาะแต่แซ่บเลย เสิร์น้ำตาลนี่เอาน้ำตาลบ่แม่เสยนะ น้ำอ้อยเฮาเอ็ดมื้อนั้นนั่นพี่น้อง เป็นอยู่ได้นี่ แต่มันเบี้ยกระแดงไปเลย
โอเค
<laughs> เออเป็นอยู่ได้ใคร แต่มันเยอะคือมันจะเบื่อเนาะ
อืมเริ่มจะเปื่อยแข็งแล้ว
แข็งแล้วนี่
ไอ้แกะด้วยนะคะ
แกะแกะนั่นจะใคร
แกะลมนะ
แกะแกะตัวนั้นน่ะ
แกะแกะเอารถได้แล้วหันแกะ
แกะนั่น
เหนียวพี่เหนียว
<laughs> เหนียวอยู่แต่พี่น้องอ่ะมันคือน้อยก็ได้วัน
เหนียวแต่ลุ้มเลย
อ๋อมันหากระแดงเท่าวันนี้
แบบมันเคี้ยวอยู่เหนียวไปเลยนะ
อืม
อ่ะได้แต่ทางเทิงนี่
มัน ได้แต่ทางเทิงทางหลุมเน
เออ อ้า
่
แข็งไปทางเทิงเนาะ
น้ำตาลค่อยเอง
ไป
เป็นทำเนาะ มันอันนั้นเฮาเคี่ยวเฮาเคี่ยวเบียร์นั้นบีเหนียวไปเลย
เออเคี้ยวมีเหนียวมันก็มันก็เป๊ะได้จ้านะอ่ะเป็น
อืม
เป็นนั่น
อืม
เคี้ยวมาอีก
เคี่ยวใหม่ <laughs> เลยมาพี่น้องมาปรุงอันนี้เฮาปรุงข้าวหวานเฮา
ได้ให้ทาน
เจอโหยเลยนะ เจอไว้เลยให้มันหวานๆ นี่น้ำอ้อยเฮากะ เพิงหนึ่งสองเพิงสามเพิง น้ำอ้อยกะกำเจอเลย
เขามาเขามาเขาลงแล้วก็ลงไป เขา
อือหือ คือมือละ เป็นตาแซ่บมาได้นี่นะ เอ็ดตอนเยอะๆน่ะตอนละคำตอนละคำ เอ็ดตอนนั้นน่ะอันตอนตอนเขาก็ผู้เห็นไอ้ KHONG นั่นน่ะ
เบิ่งไปแต่แคบมาเลย จังไงล่ะ
เฮ็ดอันตอนนั้นผู้เห็นไอ้ KHONG แล้วค่อยได้กินนิดหน่อยนึง
น้ำเพิ่มให้ลุง
แซ่บอีตอนนั้นน่ะยายอันนั้นยายคนยายแค่เขามา มาผู้เห็นนะ
ถึงกระชามบางใหญ่นะ
อืมก็ซ้ำไง พอทำมันโซโซ ฮะ
โมบุญ
อือหือไข่ หวานดีดิ น้ำตาลก็เสิร์ฟกระไรนึง เป็นเบาหวาน
ทะละโท
มีเว้นเป็นหวานนั้นพอดีพอดีแซ่บ พอดีหวานนะ เพื่อนนะ
เออพระเอิญ
แม่บอก
เห็ดยังนะคะ
ชิมก่อนพี่น้อง
คือลงเธออัน ลงมานี่
นี่
แล้วเอาดอกไม้ดอกไม้ของเรา
อืม แซ่บเลย เอ๊ะเอ๊ะข้าวหวานนี่น่ะ กินได้หลายพี่น้องมันแซ่บมันหวานกว่า มันเป็น เป็นหวาน เป็น <coughs> ของหวาน ซิม เธอจะใครซิม
จิ้มชี้มือจากวันเฮ็ดก่อน
ซิมมาแล้วครับแม่
อืม
เป็นเลย แซ่บบ่
แบบ
หวานเนาะ
อืมหวาน
หวานแบบหวานพอดีนะ มันมีหวานเกิน แซ่บพอได้พอเยอะเอาไปส่งเธอเด้อ <laughs> เฮ็ดเดี๋ยวส่งไปเถอะชาวหอดชาวบูด
พอดีเบิ่งเคยสิด้วยกินนี่เนี่ย
ทักมาเลยเด้อ
ตอนนี้ค่อยกะเฮ็ดข้าวหวานกันแล้วได้พี่น้องกินแล้ว <laughs> กินแล้วค่อยกะแซ่บได้ข้าวหวานแล้วกะแซ่บ ว่ามันนี้ไปเฮือนอันไปท้องไม้ไปเฮ็ดโคโคกินซอยเขาพี่น้องสายละมันเข้าแล้วบัดนี้ ไป ไปเฮ็ดกินโคกินของกินซอยเขา ไป บรรยากาศ <coughs> แล้วละบ่
สบายดีสบายดี
<laughs> สวัสดี
สบายดีทุกคนเลย ผู้พัด หากมาโทรหา
ฮะ อยู่เฮ็ดข้าวหวานค่อย
ไอ้ขวาน
อืมช่วยหน้าแล้วก็เฮ็ดข้าวหวานนี่หากันแล้ว
จะเริ่มมากินข้าวหวานนะ
ตะเฮินผู้ ข้าวหวานกระซามนึงกระซามน้อยๆนึงไงล่ะ
คือรู้จักแล้วเนาะ
ฮะ
รู้จักแล้วก็
ยักษ์ทีเลย
สงสัยมีสะใภ้รู้จัก
เออรู้จักแล้ว
<laughs>
แต่วิจักว่าเป็นทีเลย
อะไรแล้วคนก็ยังไม่เห็น <laughs>
<laughs>
มันมันลึกลับเด้คนไม่เห็นน้ำ
กินกินโง่ตัวนึงบ่วันนี้นะ
คนตัวนึง
เลี้ยงบ่เลี้ยงปีใหม่บ่นี่บ่
ก็เดี๋ยวกินซุ่มมีไอ้ฮักฝากเงินมาเฮอซื้อก็เดี๋ยวกินเอง
อ๋อกินซุ่ม
จะได้ร่ำรวยได้ทุกคนเลย
<laughs>
เขาฝากเงินมาให้กินไอ้ฮักฝากมาละ
สาวสาวส่วนละ ส่วนละสาวสาวนะ
โทรนำอยู่
อ่ะคุยกันแต่วันนี้
ไอ้จังหวะไปเช้านี่
เพิ่มมานะ
เอาชานะ
มีแต่ผู้ชายทั้งหมด <laughs> เออเดี๋ยวโทษน้าได้จะคือพี่โทษสาวนะ
โทรเอาเฮ็ด
โอ้ยปลุกแต่เช้านี่บ่ได้ว่ะเขาอันนั้นว่าได้
<laughs>
โทษด้วยค่ะ
เออ
หาผู้กินก็กินได้นี่ผู้มีกินก็ไปกิน
ไอ้ยังบ่รอด
มีรอดบ่
ขายคือเลือดแปลงเป็ดนี่บ่เฮ้ย เอาชื่ออันนี้นะ
นางกินไหมนะซิมไหม เป็นอะไร
แซ่บ
เสีย <laughs> นายพิกา
แซ่บยังยำไม่ได้
<laughs> นายกินไม่ได้ละ
กินเป็นพอ
ซาซาเสือมาซาซามาเสือเนาะ ผักกับเขาเต็มแล้วละพี่น้องอันนี้ก็เขาล้างแล้วล่ะ
เบอร์พักก็ไม่ใช่ว่าใช่ได้
ท้องว่างจะถึงตื่นมาถ้า
เก็บท้องรถมาเช้านี่กินเช้านี่
ถ้าเอา ถ้าเอาซีนมาสมอย
ชื่อลายมันคิว ประเภทนี้ ก็หามาเอาอยู่
เพื่อน้ำลายกรน
โคไว้นะหรืออบเยอะอบนี่นะ โค อันนี้โคพี่น้อง หม้อหนึ่งเครื่องเครื่องหม้อขางนี่
เรียกว่าเฮ้ยชุกคักละ
<laughs>
คักแล้วอ่ะคุณ
ผู้นึงแบบว่ามีชุกคักผู้นึงว่าชุกคัก
เอาชุกคัก
ว่าเฮ้ยมันแดงขึ้นเฮ้ย
กล้น
<laughs>
มันเออมันลึกมันแดงนี่ก่อน เออ
อันนี้หม้อป่ะซะ
พ่อโห้ยเชื่อแล้วพ่อโห้ย
ต้มไส้
สองหม้อสามหม้อพวก
ต้มไส้แก่มัน
หม้อนี่ก็ต้มข้างในข้างใต้หอม
ใส่พุงมันนะอันนั้นน่ะนะ
ปอดมันอันนั้นนะ
ปอดบ่
นี่ตัวนี้ก็สำคัญเนาะคักถ้าได้ใส่มันนี่นะ
จางก็จาง
ใส่แก่บ่นะใส่อ่อนนะ
น้อยนึงไม่จางลาย
เออใส่อ่อนใส่แก่ลงเดียววัด
อืม
อันนั้นโลกอีกเพื่อนนะจำแจ้ว
โอ้ย
คนก็เริ่มมาหลายอะไรมีแต่ทีมงานยูทูบเบอร์ทั้งหมด แดดฮ้อนแต่เช้าอีหลี กินเลือดดิบ
ข้าวกับยำมันเย็นกินแล้วอัด
กินเสยนั่นกะ
นะไม่พุ่นเขากงแล้ว
บ่ไม่ได้ไปกินบ่ ไปกินบ่
คอยมีกล้ากินดิบ
โอ้เขาไปโหดจะพ่อจะว้าว
<laughs> ซื้อผู้หญิงไม่ได้
ฮะ ถ้ากินมันสุกก็ละ
สุกละ
พ่อเขาอีนะ
เพนาน
ว่าอีนี่กับเบิ้งแน่เขาอันนั้นกัน เฮ็ดชุกคักลำย่ำเออ
บ่ได้กินนี่ใช่ไหม
สุกหลายพันยามบ่
อืม
โอ้ยเยอะกินกระดูก แต่คนยังกี่จีนเขาหมูกระดูก
<laughs>
ย่าลังน้องเขาเขาเว้า
เยอะไป
มันไปของเขาทีนี้
นี่มันจะไปแล้วเพื่อ
ไปอยู่นั้นนะเขาจะเบ้
ไปของเขานั่นได้ดูท่าชม
เขาจะนิ่มนะไปบุญทุกคน
ค่อย ค่อยไปไปแล้ว
เงียบนักไปว่ามันย้อน
จุนั่นมีอาบน้ำเลยจุนั่นนะ อย่าลืมไปคอมเมนต์อยู่อันคลิปจะนิ่มเลยอาบเลยน้ำไปบุญนะ
มาแต่ป้าไปเลย
มาแต่บ้าไปบุญเซ้ย
อ้าวบันยนก็มีบ่
นี่คืนนี้เด้
มีละ คืนนี้
วงมันง่ายหนึ่ง
อันมื้อแรงได้ค่ะ
แรงมาเท่า
กับมีมีบ่มื้อแรงบ้านเฮาคือสองคืนอยู่
สองคืนคืนนี่งั้นนะซิ
งานในเสื้อคืน
กินนะชื่อชุมเฮาเนี่ยเป็นคนกินนะ
คนหลายบ่คนหลายบ่
เอาน้ำเชื่อไหมเนาะ
กายอยู่
กดโต๊ะก่อนเนาะ
มันไม่ได้ชุกอันนี้นะ
อันนั้นเขาดาด
มาพี่น้องกินข้าวมัน
ด้านเอาเชื่อ
เขานะอันนี้สุกนะ
ไม่ชุก
มายังกิน ก็ชวนมันคือ
ไป
คือว่าน้องเดียวนี่ก็ยากแล้วเนาะ
ดูมันเถอะกับมดที่มึงมาหมดแล้วจนโทษหมดแล้ว โยมีบอกมาเอาเข้าห้องที่ปัจจุบันเด้อ
คืนนี้ไม่ได้นึ่งข้าวป่ะเช้านี้นึ่งหลายแล้วบอก มานึ่งไม่ยังทันอยู่
โคหม้อที่สองไว้นะ อืม อืมเอ็ดโคหมดเลยเนาะ หม้อ อันนี้หม้อที่สองไอ้พี่น้อง ยังมีพ่อเขาหม้อหนึ่งนะ แดดอีหลีตอนเช้านี่นะตอนเช้ามาก็แดดเลยพอ
นะอันนี้ย่อผ้าเข้าแล้ววันนี้ได้ ย่อหาพี่เอ้ยน้องนะแค่ผู้ อ่าที่อันบ่ไม้เพิ่นเชิญมานะนี่
เมื่อเท่านั้นบ่อันนี้เนี่ยกินน้ำเมื่อเท่านี้ จงไว้โซนหนึ่งไปผู้เพื่อผู้มาจ้ะครบแล้วแต่ว่าคนย่างกินแล้ว
เออเฮายำกินแล้วเด้ ย่อแล้วล่ะ
นี่หลาย
พวกเรามื้อนี้มื้อบุญพี่น้องเอ้ยอ่าชาวบ้านก็ล้มโง่สองสามตัวพวก ก็บ่มีคนหลายไปเลยนะมาอันวันนี้ก็ได้
เว้นคนที่ลังเว้นคนที่ลัง
มีแต่ คนเอ้ยไอ้น้องใกล้ชิดนี่ละมา
และนี่นะแบ่งมานี่
แบ่งไว้ผงนึง
มาแต่เช้าก็ได้นี่ได้
ที่เราละอีน้อยนะ
มาเซอร์แม่
เอาพ่อพายลงมีเงินพายมือ
แม่ มาเด้อเซอร์
บอก มีเงินพายลงเอาเขาลง
เอ็ดต้นบ่
ต้นกันด้า แต่ว่า เอาต้นไอ้ต้น
อ๋อเอ็ดต้นเอาต้นลงมือแรง
ต้น
คนลงวัด
เดี๋ยวพี่น้องว่าเดี๋ยว
วินมากินบ่
มากินแล้วเมื่อก็มากินเมื่อ
ไปส่งเพิ่นสินะ
เอ๊ะ
กินซื้อบ่เลิกเชื่อนี่
มาค่อย มาย่อก่อน
เนาะ
อาจากกัน
นี่ได้
โอ้
โอ้นานา
ฮะ โอ้แถวนี้ละมา พี่พี่ผ่านนี่ดิ เออ นี่ผ่านนะได้แล้วบ่ กลับไปได้กลับไป
เอาไปเลย พอแล้ว เลือกถ้วยแล้วเลือกแล้ว
ต้น
งาม
เอาละแก้ว
มาชนจะสา สาวเหิงแน่
สบายดี
แต่คนเอ็ดพี่เดือมวยจะโทรละเอามาเถอะ
โอ้ตื่นมาอันนั้นเอ็ดกินในสอเอ็ม
อืม
ไม่ได้ไป
ไป ไปนะงั้นเขากินมื้อละบัดนี้ ไปเชื่อไหม
ลูกโง่ตัวบางไงนี่คือระยังก็กินอยู่แล้ว
เออ งวดตัวใหญ่แต่ว่าคนหลายเด้อ
คนไรวะ
อืมคือว่าเขาว่ากัน
ตำประสูบ่
อืม พี่ช้ำเราไปซื้อเถอะ ป้าพี่น้องมาโซนจะสาพี่นี่
บ่ได้พัก
<coughs> มาอันนั้นพี่น้องติดห้อยต้นเอ็ดต้น มาฮะ
สำคัญ มันคือได้หน่อยนะ
ได้ผลน้อยนะ
อันนี้
นั่นแหละไอ้แม่นะเอาอันนี้น้อยเขาว่าเอาคือไปเอาดอกหลายๆติดแล้วนี้ได้เอ็ดต้นเลย เอาเทนติดเจอเข้านี่แล้วก็ ติดต่อต่อเดี๋ยวลงมา
มันหมดแล้วยามบุญเดี๋ยวนี้มันเกือบไม่มีต้น
อืมหายากเนาะแบบเพื่อกระจองเนาะยามบุญนี่นะ
คือแถวในเมืองเขาก็เจ้าซื้อเอา
อืม
ที่เราเทนนะ
เทนแม่ขึ้นเอานี่คอยเอานี่นี่ ลองเอาดู นี่แค่นี้
ว่าแล้ว มันติดได้อยู่ติดเนี่ยมันติดต่อๆลงไปได้จ้ะ
น้ำนี่นะ ปีนปีนกกกกกกคูนกกย่อ
<laughs> ได้ยินแล้วว่าแม่ว้าวนะ
ว่าก็
ตกงานไปไปบุญได้ตอนแรกได้
ไม่ได้เป็นบุญแค่สาวแล้วเป็นโทษ
<laughs> เดี๋ยวค่อยออกไปเจ้าค่ะ ค่อยขึ้นเอากิซี่แต่กกไงกว่านี้นะเพอ
เนี่ยไอ้นี่มันด้วย
เอากิซี่ไปขาย
ไอ้มาชม
<laughs> ผู้เอายอดงามนะ
มาชมสาว
ชมละห่างมันอยู่หัน
เอาแบบนี้เนาะ
อืม
ยอดบ่
เอายอดมัน หักเอาเลยเอออันนั้นละ ไปเอาคูนึงตีขาน
คุณนึงวะ
อืม ไม้คูณไม้ย่ออันนี้นะไม้ย่อ
ไม่คูณอยู่แต่พูดนี่
มีเอาไม้คูณเอาไม้ย่อเอาไม้คูณอีวะ
เอานี่ก็พอพี่น้องบัดนี้ ลงวัด เดี๋ยวค่อยสิพาไปทั่วไปอันนั้น ไปเบิ่ง <laughs> บ้านอันพี่น้องสาวทั่วบ้านมาขอนะ ประมาณนี้ละ
เป็นโทบ่เป็นไกด์บ่ไกด์ไกด์นำเที่ยวบ่
เดี๋ยว <laughs> บอกค่ะกับเพื่อเบิ่งแบบตามแคมทางนี้เอา ลงวัดพี่น้องลงไปเบิ่งบรรยากาศงานงานบุญอยู่ตะวัดพุ ลงไปส่งอันนั้นส่งเข้าเข้าอันนั้น ภาษายังไม่ทันส่งเอาเข้าภาษา
เสียงตู้น่ะ
กำลังย้างไปเฮือนภาษาอยู่ เฮือนภาษาลัดลัดมาทางนี้ก็ได้ไปได้ไปทางหาภาษา คือคืออันนี้นะแคมทงนาได้อันนี้นะ แคมทงนาเฮินจะสากับแคมทงนาคือเดียว มาฮอดวัดแล้ว งานบุญกองข้าว ข้าวอัน
เชื่อเงินนำบ่ครับ
ข้าวซาซาเสื้อได้วะ
หึ
เสื้อเดี๋ยววะ
เชื่อบ่
แม่นบ่จักเลย
พี่เด้อผู้ใดอยากมาโปรดโมทนาทานเนาะ เชิญนิมนต์ทางพี่เด้อ มาทั้งเขาทั้งใต้นี่เนาะ พี่เด้อหมู่โม่อยู่พี่เด้อ เนาะแม่ตัวแม่ยาเนาะ อยู่เทิงคุกทลาไปกินข้าวแล้วหรือบ่เนาะ
ไป
มากินมาทานเนาะ มาโปรโมทนาทานสร้างบุญสร้างกุศลเนาะ ให้มันได้หลายๆเนาะมันตายไปแล้วก็จะได้ไปเสวยสุขอยู่สวรรค์ชั้นฟ้า ที่อากาศที่เพิ่นที่ไปเนาะก็คือมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ พระนิพพานสมบัติเป็นที่พึ่งเนาะ
นี่จะเอาไปทางนั้นบ่ ฮะ
เพราะฉะนั้นเลยก็ขอเชิญนิมนต์เด้อสุเมยาเนาะ ได้มากินมาทานเนาะ
ได้บ่
ผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นได้เนาะ
แล้วมาเล่นเน่าแขวนนั้น
ผู้ใดบ่เฮ็ดกับผู้นั้นก็บ่ได้เนาะคืออย่างก็บ่ห้ามเพิ่นว่าได้เนาะ เพิ่นได้บุญบ่มีมือใส่สังแก้ว่าซั่น
แม่เงินเทละ
ฮะ
มันลงบ่แน่บ่ไกลคือมาพระตาเนาะ
พูดนะสาวเทมาแล้ว
เกิดมาเฮาเป็นเต่าเฮาสิมาใจเย็น เฮาจะได้ไปของไป
เอา ฟาดไอรีวะนะ ฟาดไอรีวะ
จนร้อนมาละ
ก็เอ็ดฟาดบุญเล็กบุญน้อยวะ
ไอ้เจนนี่นะกูจะถ่ายรูปยัง
เออค่ะมีเบาเนาะ
ว่าจะอีสาวถ่ายวิดีโอ
โอ้เป็นจังไดเด้เนาะสมบัติบายขึ้นจังว่า คนบ่หลายคือเมื่อเช้าเนาะ เขาก็คือ
มาเรื่องกับเหตุงาน
ไปทางเลยเร็วดิ
เด้อลูกหลานเป็นมาเด้อ เออเผาเพชรผู้ไทยนี่
เขาเฮ็ดเผยนะ
มาเบิ่งดูเผาเพชรผู้ไทยเพิ่นหาบ
ขอถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เข้า เออเพื่อดำเส้นหูเพื่อดำมอ
อ่า
เด้อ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 อ้าวลูกหลานเด้อทั้งหมดเออนั่น อ้าวมาต่อยอดเด้อต่อยอดเด้อเออ <laughs> อ้าวมาต่อยอดเด้อ เออมาโมทนาทานนำกันเด้อ
เอ้ยผมมา
<laughs>
น้ำงามๆแล้วแม่สาวลานะ
มือแรงมาต่อพญาเด้อมือแรงเด้อเอาอิวเอาหลามาอิวเด้อ
อามีพระใจยาธาตุเด้อมาโปรโมทนาเชิญบุญเด้อ คิดในใจตาจ้อยตั้งแต่เช้ามานี่ครับปัจจุบันตาเจ้าเอ๋ย บ่ตาจ้อยตั้งแต่เช้ามานี่หัน
บรรยากาศกับพี่น้องนะ คนยังไม่ทันหลายไปเลยกลางเว้นนี้นะกลางคืนนี่เต็กแลเสียงไผ่ เขาเปิดไผ่พร้อม
ว้ายอย่าแบกจับ
อันนั้นน่ะเขาเอ็ดอันนั้นใหม่บ่นะสาว
ฮะ
อันนั้นนะพูดนะ เพื่อนน้อยๆอันเด้ นั่นน่ะ
เขาเอ็ดห่อกอง
หอคอบ่ หากระสร้างใหม่ได้เนาะ หากระเห็น ป้าบันนี้พี่น้อง ป้าบันนี้เอา ลองไปเลาะเบิ่งกัน <coughs> เขาขายพี่น้อง <laughs> คอยอันนั้นมัดทรงคอย มันสะโละเลย ป้า ป้า หาเลาะบุญก่อนพี่น้องเขาจะลองซัดมาปรุงน้ำเบิ่ง <laughs> นี่ ป้า ขอบนเขาขายเครื่องนี่กะ ดิ ผ้าแพรเพื่อก็มี ภาษายางก่อนพอ จอกเขาเลยนะ
ห้าพัน
เอา อากาศอากาศร้อนๆ อากาศร้อนๆกินน้ำเย็นๆหวานๆ
อายา ห้าพัน เดี๋ยว ขอบใจก็ เออ
พาพี่น้องเมื่อไปนี่มื้อแรงเพื่อยังลงมากับคนยังมีกันหลาย
ลงว่าแรงอะ
คอยกับ ลงละ อันตอนตอนกลางเว้นนะคนมันมีหลายเลย มื้อแรงเป็นคนหลาย น้อยเนาะ
อืม
มาอันนั้นพี่น้องพูดพูดมะม่วงตำบัดนี้มาตะวัดแล้วก็ ยัดเจอส้มเลย
อืม
ไปไปไปอาบน้ำ ไป อ่ะเชิญข้าโชคเลยโลด
เจ้า อืม
อ่ะหมดนี้โลดมันนี่เป็นตะแกรงแล้ว
ย่ำเอาได้เนาะย่ำเอาไปมันเคอะพดบ่
เลิกบ่
เคอะพด
ไม่ดีละ
มันได้น้อยเนาะ <laughs> มันได้น้อย อืมน้ำลายแตกเด้ค่อย
อย่าแต่เจ้าเลยคอยพูด เอาน้ำลายเอาถ้วยมาต้มแล้วได้เป็นถ้วย โมงตำมะม่วง
ตำเป็นบ่
นะ
ตำเป็นบ่
เป็นนะ แต่แซ่บพี่แซ่บใช่พี่จ๊ะ จำเป็น สะ สะ
การตาม
เป็นด้วยค่ะ
แซ่บเลยผักนะ
มันเบาโพดบ่
อันนี้ของเพื่อนนี่
โคกโคกน้อยโพด
มันค่อย
มาตั้งเลย
สำคัญเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว
โคกน้อย
ลองเวลา กินข้าวแล้ว
เสือน้ำตาลเสือปลาแดะมันก็โยบละ มันก็เละมาละ อ่า
ต้มน้ำ
ปลาแดะ มีเชื่อมะนาวได้ตำโมงได้
มีเสียวบ่จัน
<laughs> เจ้าเชื่อบ่
เอาต้ม เจอ
แถวหมูใช่ไหม
ตามชมจะชมบ่
เออ
ชมชมชม กลายเป็นชมชม ชมชม
เจอรอด
แต่มันมันขึ้นก็ได้
เดี๋ยวยายมันขึ้นก็ยา อ่า ยวกบัดนี้ อืมมันก็แล้วล่ะ
ว่าสีเป็นแต่แซ่บขนาด แล้ว
คนลายประคันลูกวัดนะ
หลายหลายเติมเนาะอยู่ในวัดใช่เนาะ
ไม่ค่อยมีคนไปเลย
มันอยู่เนาะเฉยคนน้อยๆเนาะ
ส่งให้เอ็มเอ็มนี่เด้อส่งข้อมูลนี่เด้อ ส่งมันนะ
ทานกินส้ม ข้าวบ่
กินข้าวอยู่
กินข้าวเด้อ
อืมมาเด้อมาเด้อพี่น้องกินส้มกินส้มเดี๋ยว
คนน้ำ คนน้ำก่อน
กินส้มมะม่วงตำมะม่วง
สั่งละสั่งละ
สั่งสั่งพะนะ ได้กินแล้วบ่
เถิดเถิดนอนนะ
อืม แซ่บ
พินกูกินตำมะม่วงเลยพิน
ยังคือเอาหลังถ้วย
ดังยินได้ไหม
เออโนลังโทรมาเยอะ
อืม เอิ้นตำมะม่วงเอิ้นค่อยได้ยิน
มาแล้วล้างถ้วยพี่ มีนะ ทำบอกเอออยู่จะมามงมาเลย
แซ่บอลิซาใจแฮง ส้ม
ล้างถ้วย อืม มันเป็นนุ่มมันเหรอ มันมาแปลว่ามันเยอะ
จังไหน
เอาว่าเงินบาทหรือเงินเนี้ย
ฮะ
เงินกัน
ๆคอยสดน้ำ
เพื่อ
เงินบาท มาแล้ว มา
ฮะเห็นบ่นะ
เห็นละ กัก
ตอนนี้ค่อยการมาแต่เฮินนะสาวได้พี่น้อง มาแต่เฮินนะสาวมาฮอดเฮินค่อยละคลิปนี้การถ่ายกับพี่เฮอน้องเบิ่งซะมีละพี่น้องค่อยกะมีมีเพลือลายนะคลิปนี้กะคลิปแบบยังทำทำคลิปยังเราบ้านซื้อนะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาซะมีพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปสำคัญนะพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงหมดทุกผู้ทุกคนเด้อสบายดี บาย